โดนัทกับช็อกโกแลตมันต้องสุดยอดแน่แน่ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับน้ำพุช็อกโกแลตเนี่ยไม่นะ โอ้หลานรักเป็นอะไรไป หนูต้องการน้ำพุช็อกโกแลตอันใหม่ ได้เลยจ้า ยินดีต้อนรับสู่ challenge ที่ช่องของเรา ในกรณีแบบนี้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว อย่างน้ำพุสกิทเทิลส์เป็นไงล่ะ ไปกันเลย อะไรกันเนี่ยเจ๋งมากเลยเชฟ ฉลาดจริงๆ ต่อหน้าของทุกคนเลือกกว่าจะเติมเต็มเครื่องทำน้ำพุ หมายความว่ามันจะกลายเป็นสีรุ้งที่สดใส และก็อร่อยมากๆ สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือละลายลูกกวาดโดยใช้ที่เผาอันทรงพลังสองอันนี้ ทุกคนดูนี่สิมันสวยแค่ไหน โวล่าทุกคน ย่าต้องทำอะไรเจ๋งๆด่วนแล้ว มันเปิดตรงไหนกันนะ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ขอโทษจ้ะเชฟย่าไม่ทันสังเกตนะแต่หมวกนี้เข้ากับนายนะจ๊ะ เออขอบคุณฮะคุณย่าเกือบไปแล้วนะ เราต้องใช้มันอย่างระมัดระวังละลายช็อกโกแลตของย่ากันเถอะเดี๋ยวเราจะรอจนไส้กิ่วพนันได้เลยว่าน้ำพุหมากฝรั่งของฉันต้องเจ๋งกว่าช็อกโกแลตแน่นอนน้องสาวต้องไม่เคยลองของอร่อยแบบนี้มาก่อนแน่ เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันคืออะไรฮับบ้าบ้าบ้ารสเผ็ดงั้นเหรอ อืม น่าสนใจจังเลยไม่อันตรายต่อเด็กหรือไงก็ไม่รู้สิไม่รู้ก็ไม่ลอง ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรนะโอ้ เผ็ดจังเลยอะ เฮ้อเมื่อกี้รุนแรงมาก โอ้ฉันละลายหมากฝรั่งในน้ำพุได้ด้วยอะเจ๋งอะ นี่มันวิเศษมากจ้ะเราพร้อมแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลย ทุกคนทำได้อะ ในที่สุดหนูจะได้กินโดนัทกับช็อกโกแลตแล้ว โอ้สวยจังเลยน่ากินมากๆ โอ้โห นี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตแต่ว่าเป็นหมากฝรั่งเจ๋งอะ แถมยังปล่อยลูกโป่งได้อีกด้วยนะ ฮะ สนุกจังเลย แล้วนี่คือน้ำพุช็อกโกแลตอย่างที่หนูต้องการ มาลองกัน ใช่แล้วหนูชอบมากๆอร่อยจริงๆ และต่อไปหนูจะลองโดนัทกับน้ำพุสายรุ้งเราไม่ไหวแล้ว มันเปล่งประกายแล้วก็สวยมากๆเลย โอ้โห และรสชาติทำให้หนูถึงสกิทเทิล หนูอยากกินมากกว่านี้ จะลองด้วยหลอดดื่มน้ำพุสายรุ้งให้หมด อืมนี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ และผู้ชนะก็คือเชฟ โอ้เย่ขอบคุณมาก เอ้ยหมวกของฉันเสียหาย เฮ้ยคุณย่า โอ้อึดอัดใจจัง และครั้งนี้หนูต้องการพิซซ่า โอ้เข้าใจแล้ว ได้เลยจ้า พิซซ่าเหรอ โอ้นึกออกแล้ว มาทำแป้งให้สุกด้วยเครื่องทำวาฟเฟิลกัน จากนั้นก็เพิ่มซอสมะเขือเทศ แล้วก็สลามี่และชีสอีกเยอะๆ มันจะออกมาเป็นมินิพิซซ่าแสนอร่อยอะฉลาดเลยใช่ไหม เออ ใส่บรอกโคลีบนพิซซ่าด้วย ไม่เพียงแค่อร่อยเท่านั้น แต่ยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะจ๊ะ ดูสิย่าทำออกมาได้สวยงามแค่ไหน จากนั้นเราต้องโรยด้วยชีสด้วย แต่ย่าไม่มีที่ขูดนะสิ แต่ย่ามีฟันปลอมที่แข็งแรง ย่าใช้มันทุบถั่วอยู่เสมอนั่นแหละ หมายความว่าเราสามารถใช้มันขูดชีสได้เหมือนกัน โอ้ แต่อย่าให้ใครเห็นนะ มันเป็นความลับเล็กๆของย่าละ พอได้แล้วเอาฟันปลอมกลับเข้าที่ สิ่งที่เราต้องทำก็คืออบพิซซ่า จากนั้นก็รอนิดหน่อยจนมันมีสีน้ำตาล ใส่เข้าไปในเตาอบ แล้วก็เปิดเครื่อง เพื่อที่ทำพิซซ่าให้อร่อยนะ ฉันสั่งเปปเปอโรนี่มาจากอิตาลีโดยตรง ที่เหลือก็คือเรื่องฝีมือของฉันเอง เยอะ บราโวเชฟ นายไม่เคยหยุดทำให้เราประหลาดใจจริงๆ โอ้ไม่นะวัฟเฟิลของฉันเกือบไหม้ โอ้ยเขายังชั่วเปิดได้ทันเวลาพอดี ได้เวลาตักใส่จานแล้ว เอ้ย ร้อนจังเลยอะอยู่ในจานแล้ว จากนั้นเราต้องราดซอสเพิ่ม อย่างมัสตาร์ดและก็ซอสมะเขือเทศ แบบนี้แหละพร้อมแล้ว เจ๋งอะ ใช่แล้วพิซซ่าของฉันก็เพิ่งสุกนะ โอ้เปปเปอโรนีของฉัน โอ้โอ้เขายังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย ก็ไม่รู้สิคะ เชฟโอเคไหมอะ แม่จ๋านี่มันฝันร้ายชัดๆเลย อีกนานไหมคะหนูหิวมากๆเลย โอ้เชฟตลกจริงๆนะ กินให้อร่อยจะล้านละ เอาล่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง น่าสนใจ เออแล้วนี่ใช่พิซซ่าของเชฟจริงๆเหรอ หนูไม่อยากกินเลยอะแต่หนูอยากลองพิซซ่าของคุณย่าด้วยความเต็มใจ อืม อย่าบอกนะว่ามีบรอกโคลีอยู่ข้างในนี้ เอ้ยน่าขยะแขยงแบบนี้หนูไม่กินหรอก พิซซ่าของพี่สาวกลิ่นหอมหอม หนูคิดว่าไม่มีบรอกโคลีอยู่ในนี้แน่ๆว้าวในนี้มีชีสเยอะมากเลย อืม หนูชอบนะ งั้นผู้ชนะก็คือพี่สาว จริงเหรอ โอ้ ขอบคุณนะ เจ๋งจังเลย ครั้งนี้ทำแพนเค้กให้หนูหน่อยนะคะ โอ้ย่าคืออาจารย์เรื่องนี้ย่ามีแป้งติดมืออยู่เสมอนั่นแหละ ในการทำแป้งโดแสนอร่อยนะเราต้องการแป้งสี่ร้อยกรัมใส่ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็นมสด จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนไม่เหลือก้อน และเราก็สามารถเริ่มทำแพนเค้กได้ ย่าจะทำมันให้เป็นรูปหมี และก็เพิ่มช็อกโกแลตลงไปด้วยนะเป็นไส้ สวยงามจริงๆย่ามั่นใจว่าหลานสาวของย่าต้องพอใจกับขนมชิ้นนี้แน่นอน ส่วนหน้าตา ย่าจะใช้วิปครีม และก็ผลเบอร์รี่ลงไปด้วย เอ้ยคุณย่าไม่จริงจังเลย ส่วนฉันจะใช้แป้งแพนเค้กวาดรูปหรือพูดได้ถูกก็คือวาดเบอร์เกอร์ หากต้องการชนะ challenge เราต้องการแสดงจินตนาการออกมาเบอร์เกอร์ของฉันต้องการซอสสตรอเบอรี่แทนซอสมะเขือ มันดูน่ากินยิ่งกว่า และแน่นอนไร้ที่ติ แม่จ๋า อยู่ยังไงดีเนี่ย หลานล้างเดี๋ยวย่าช่วยเองเราต้องถอดสายไฟโอ้ยนี่ไง โอ้ขอบคุณค่ะคุณย่าหนูจะทำยังไงให้มีย่าเนี่ยเอาแป้งแพนเค้กที่ย่าทำเสร็จไปแล้วสิ ขอบคุณนะคะคุณย่า ฉันจะสร้างยูนิคอร์นสุดตลกจากแพนเค้กสองชิ้นนี้ จากนั้นก็เพิ่มลูกกวาด และไอศครีมเข้าไปอีก และแน่นอนใช้ครีมวาดเป็นผม และก็โรยด้วย sprinkle พร้อมแล้วน้องสาวกินได้เลย ว้าวเจ๋งอ่ะทุกคนตั้งใจมากๆและหนูอยากเริ่มจากยูนิคอร์นจานนี้ก่อน มันดูสวยแล้วก็น่ากิน แต่รสชาติหนูไม่ชอบเลยอ่ะ โอ้ลูกหมีน่ารักจังอ่ะ หนูมั่นใจว่าคุณย่าเป็นคนทำมันมา อืมมันเจ๋งและก็อร่อยมากๆด้วยเจ๋งอ่ะหนูมีความสุขจัง ใช่แล้วอร่อยจนต้องเลียนิ้วเลย ตอนนี้เหลือแค่ต้องลองเบอร์เกอร์ของเชฟ อืมน่าทึ่งมาก สุดยอดไปเลย หนูตัดสินใจแล้วผู้ชนะก็คือคุณย่า โอ้จริงเหรอขอบใจจ้ะหลานรัก ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะบอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบอาหารจานไหนมากที่สุดแล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆบาย